ราคาผักวันนี้ ปลูกผักขาย เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สามสิบบาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สามสิบบาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบสามบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สามสิบบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบบาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้ากรัม วันนี้ หกสิบบาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบกรัม วันนี้ สี่สิบบาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพรา วันนี้ สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้ง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลัง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิด วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอท วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ เจ็ดร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ เจ็ดร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ